สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อ กับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้ คุณตาวิถีไทยก็พามาชมอโกนิมาอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะท่านผู้ชม ที่มีชื่อว่า อัญมณีสีแดงเห็นบ่นี่อ่า กำลังจะมีสมาชิกใหม่นี่ตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็ ด้านในอีกนะ กำลังจะมีสมาชิกใหม่ สาม สี่ ต้น อัญมณีสีแดงจัดเป็นไม้มงคลพันธุ์อโกนิมาสายพันธุ์หนึ่ง ใบของเขานี่จะเป็นสีแดงๆสลับกับสีขาวเขาเรียกว่าอัญมณี สิ่งของที่มีค่าเห็นบ่เอ้าเป็นไผ่ที่ยังบ่มีก็ไปหามาปลูก จักกระถางหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ คุณตาวิถีไทยอัญมณีสีแดงนี้นะ อยากได้เอามาปลูกนานแล้วเพิ่นว่าอ่ามันเป็นไม้มงคล แล้วก็เป็นไม้ประดับสวยงาม เวลาที่เราไปโรงแรมดังๆระดับห้าดาว นะ บ้านพักโฮมสเตย์บ้านสวนรีสอร์ทนี่มักสิเห็นอัญมณี โบสีแดงกับสีขาวนะสวยงามประดับอยู่เพื่อให้คนได้พบ ลูกค้าที่ไปได้เห็น ในโชว์รูม อ่าสิเห็น คุณครู เอาอัญมณีสีแดงนี้มาไว้ในสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน ให้นักเรียนได้เรียนได้รู้บูรณาการกับการเรียนการสอนให้เด็กๆได้รู้จักต้นไม้ วิธีการเพาะชำวิธีการแยกต้นอัญมณี เห็นไหม ให้นักเรียนได้เรียนได้รู้จัก การงานพื้นฐานอาชีพ วิธีการแยกต้นไม้ ในระดับมหาลัยพวกเธอไปสืบค้นดูสิ อัญมณีสีแดงนี้แท้จริงแล้วเป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไหน นะของไทยบอกหรือของต่างชาติหรือของต่างประเทศ ถ้าเป็นของต่างประเทศนี่มีชื่อว่าอะไรอโกนิมานี่ใช่ไหม อ่าแล้วก็ไทยเราก็เอามา ซื้อเข้ามาปลูก แล้วก็ตั้งชื่อว่าอัญมณีสีแดงเห็นบ่ <laughs> มีที่มาที่ไปได้คุณตาวิถีไทย ผมจะปลูกขายได้ไหมได้นะ เพราะอัญมณีนี่ซื้อถือว่าเป็นต้นไม้ที่สามารถ สร้างรายได้ ขายได้นะเป็นต้นไม้ที่มีคุณค่ามีราคา เวลาที่เรา search เข้าไปใน Google นี่ พิมพ์เข้าไปอโกนิมาอัญมณีสีแดงสิมีราคาติดอยู่ข้างล่าง อันนี้คือการันตีได้ว่า เป็นต้นไม้ที่มีศักดินาว่าง่ายๆไปขายได้นะ <laughs> บ่แม่นต้นไม้กระเลวกระลาดต้นวัชพืชขึ้นทั่วไป นะ ต้องเฉพาะเจาะจงหามาปลูกถึงจะมีถึงจะได้ อืม ทีนี้เอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกได้ไหมคุณตาวิถีไทยได้นะ ไปขึ้นบ้านใหม่ คล้ายวันเกิด Happy Birthday เพื่อนๆนี่เอาอัญมณีสีแดงไปฝากไปต้อนไปเป็นของที่ระลึก มันประทับใจมากนะ
ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆที่เอาต้นอัญมณีสีแดงมาฝากยายมันสวยจริงๆดูเห็นไหมนี่สีแดงๆมันเป็นเม็ดๆสีขาวสีแดง สลับกันไปออกสีชมพูนิดๆดูทีไรมันก็ชื่นใจ ขอบน้ำใจสำหรับของฝากเช้านี้
คุณยายยูทูบเบอร์นะ <laughs> ตาก็ไม่มีอะไรมากหรอกที่จะมอบให้กับบรรดาน้องๆเยาวชนที่มาเยี่ยมสวนต้นไม้มงคลของคุณตา ก็จะเตรียมอัญมณีสีแดง ไว้ให้คนละหนึ่งต้นก็แล้วกันคงจะเป็นที่ถูกอกถูกใจสำหรับคนที่ชอบไม่น้อยเชียวแหละว่าซั่น <laughs> คุณตาวิถีไทยก็ดีนะเอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมื้อหุ่งมื้อหน้านอนหลับกะขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นกะขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลกะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่อง ในเช้าวันนี้ก็คือ อัญมณีสีแดง ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงามไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ เป็นของฝาก ของที่ระลึก ครับ ท่านผู้ชม